แม่ออฟครับคนที่หมดสิทธิ์นะฮะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ
จับก็ไม่ได้
โอ้ มีอะไรเนาะ
โอ้โหเป็นกระปุกมาเลย
กล่องอะไรกล่องอะไรอุ้ยเงินบ่นั่นน่ะ
บาท เป็นเงินเหรียญ
โอ้ยเงินเหรียญ
มีกาแฟ
โอ
มีกาแฟด้วย
ด้วย
้ของส่งมาจากไหนแม่ออฟ
ครับ
กรุงเทพค่ะ
โอ้ครับกาแฟครับ
จากพี่คำพ
อุ้ยกาแฟ
นะครับ
านะคะ
โอ้โห
มาครบเซตเลย
โอ้ อันนี้
นี่กินได้เลยนะเนี่ย
ครบเซตเลย
ของพ่อของพ่อนิ่มครับทานได้ตลอดครับนะของพ่อนิ่มครับตัวนี้แม่ออฟบอกว่าให้พ่อนิ่ม ช้อนครับ
มีครบหมดเลยนี่
โอ้โห
โอ้
มีแมสมาให้ด้วย
ปาดครบเลยวันนี้เราครบเซตนี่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 
โอ
โอ้
้
ย
ถุงดำ
ใช้เลยนี่
ใส่ขยะด้วย
โอ้
พอดีเลยครับนะ
ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
นี่
อะไรเนาะ
อะไรเนี่ย
อุ้ย
โอ้
กางเกง
กางเกง
เหมือนของ
พ่อนิ่มบอก
กางเกงพ่อนิ่ม
เออ
แต่พ่อนิ่มไม่ได้หรอกเพราะว่าพ่อนิ่มเขาไม่ได้ระบุว่าให้พ่อนิ่มไง
มาให้ลูกชายอันนี้เนาะเออ
ให้ลูกชาย ให้ลูกชายพ่อนิ่มหมดสิทธิ์ฮะ
พ่อนิ่มหมดสิทธิ์เจ้านี่ก็รู้ไปหมดเลยเนาะ
ไม่ระบุสิ
อะไรเนี่ย
อันนี้บ็อกเซอร์
กางเกง
โอ้กางเกงขาสั้น
อันนี้ของพ่อนิ่ม
อันนี้ก็ให้ลูกชายพ่อนิ่มไม่ได้
ฮะ
เพราะว่าพี่เขาไม่ได้ระบุว่าให้พ่อนิ่ม
เหรอ
ต้องให้ลูกชาย
โอ้
โอ้
พ่อนิ่มหมดสิทธิ์
โอ้โหใช่นี่
คือ โอ้กางเกงลายพรางโอ้
โอ้ อันนี้ก็ของพ่อนิ่ม
กระโปรง
ของพ่อนิ่ม
ฮะ
ของพ่อนิ่ม
ชุดแม่ออฟชุดแม่ออฟ
ไม่ ผมไม่ออฟ
ป้า
หน้าหนูโอ้ย
โอ้โห
แม่ออฟยืนเลยแม่ออฟยืนยืนยืน
เดี๋ยว ลายพรางลายพรางต้องยืน
เหมือนสาวมนจังเลยอันนี้นะ
สวมเลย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 
นี่นะ
ไม่
สวมสวมสวม
คะแม่ออฟต้องลุกสวมแล้วนะคะ
สวมเลยแม่สวมเลย
สาวมน
โอ
สวมเลย
มาสวม้เลย
สวมดูสวยสวยสวยตัวนี้สวย
ลายพรางนะคะ FC
ใส่เลย
โชว์เลยโอ้โหลายพรางมาแล้วครับ
โอ้
มันจะเจอไหมเนี่ยมันค้างไว้หมดเลย
เจอฮะจะใส่
ใส่ได้ไหม แล้วเจอแล้ว
โอ
ได้
แค่มาดีก้ว่ามันร้อน
ว่าจะให้สวยโชว์สักหน่อย
เอาแบบนี้ดีกว่า
นี
โอ่
โอ้โห
้
นี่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 สวยสวย โอ้อันนี้พางเข้มด้วย พางเข้มสวย
โหนี่นะคะครบชุดเลยนะคะ
โอ้น้ำมนต์ใส่ไม่ได้ใส่น้ำมนต์ใส่ปั๊บเป็นปลาปักกระเป้าเลยนะ
โอ้แอดชัยบอกว่าเป็นปลาปะเป้า
ของแม่ออฟหุ่นผอมสูง แม่ออฟสูงไง
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่มาเลยอาชัยนี่พรุ่งนี้จะใส่มาเลย
ฮะ พรุ่งนี้ใส่มาเลย
ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้า
ไม่ถ้าใส่มาเลยมันก็
มันไปไกล
มันถ่ายไม่ได้สิแม่มันติดแดงเลยนะ ต้องใส่ให้พอดีตัว
โอเค
ใช่สรุปนี่คืออะไรที่คุยกันอยู่เนี่ย
โอ้ทุกอย่างครับมีทุกรสชาติ
ไม่มันคืออะไรใครเอามาจากไหน
ของแม่ออฟ
อ๋อมาจากกรุงเทพค่ะจากพี่คำพา
จากกรุงเทพ
อ๋อพี่คำพา
คนฝากมากับรถอิสระ
โอ้ฝากคุณอิสระมาให้แม่อ่อฟ
ใช คนอยู่กรุงเทพ
นะครับ
โอ้โหครบเซตเลย
นะ ไอ้เสื้อลายพรางของแม่ออฟกางเกงสองตัวของน้องๆถุงดำนี่ของพ่อออฟครับ
กาแฟ
โอ้
แม่ออฟบอกว่ามอบหน้าที่ให้ครับ
แล้วก็มีนี่ด้วยนี่
มอบหน้าที่ให้พ่อนิ่มนะ
กินด้วยกัน
อ๋อกาแฟโอเค
หารถก่อน
ตังเหรียญด้วยใช่ไหมแม่
มีกาแฟ
มีสติกเกอร์ด้วย
มีกางเกงมาให้พ่อออฟด้วย
อ๋อเนี่ย
แล้วก็มีสติกเกอร์
ดีนะแม่อันเนี้ย ไม่บ่งบอกเลยว่าเขาเก็บออมไม่ให้แม่เก็บของหน้าของ
อันนี้ไม่ใช่ครั้งเดียวนะแกส่งมาให้หลายรอบแล้ว
ก็นั่นแหละแสดงว่า
เป็นแบบนี้เป็นสติกเกอร์แบบนี้
ดี ใช่
แกะครั้งหนึ่งคือได้
อย่างเงี้ยดี
เหมือนว่าแกเก็บไงแก
เป็นพันนะ
ใช่
เก็บออมให้
แกเหรียญ 5เหรียญ10แล้วก็ฝากไว้กับอิสระทุกครั้ง
เพราะว่าถ้าส่งพัสดุมันจะนั่นหนัก
ถ้าเป็นเหรียญแกจะไม่ใช้เลยแกก็เอามาให้แม่ออฟเป็นสติกเกอร์
ถ้าเราไม่ใช้เลยเราก็ใช้ที่มุกดาหารก็ได้นะ
เออ
ครับไม่ต้องไปใช้เลย
จะใช้ที่เลยก็ได้ไปซื้อยาทำแผลมาจ้ะ
อ๋อมันไปไม่ถึงครับเพราะมันเลยตลอด ไปไม่ถึงครับ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่คำพามากๆเลยนะคะที่ส่งของมาให้นะคะก็ขอให้พี่คำพาจงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนึกหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ว่าจะทำธุรกิจการงานการเงินใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะ
ครับ สาธุ ต้องรับครับ
นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะคุณ
อันนี้ทุกคนสามารถกินได้ใน YouTube เราก็
โอ้กินไม่ได้ครับถ้ากินที่ติดคอฮะเพราะมันเป็นซอง
ตานะคะ
มาเดี๋ยวเราก็มีน้ำร้อน
ต้องเอาไปชงต้องเอาไปชงก่อน
มีน้ำร้อนด้วยเนาะ
ไม่มีน้ำร้อนก็ทานได้แต่มันติดซองพลาสติกต้องเอาพลาสติกออกก่อนไม่งั้นติดคอ
โอ้โห
ฮะ
นี่นะคะ
แต่แรกผมถ้าผมไม่กินเนี่ยผมก็จะให้พ่อนิ่มลองก่อนว่ากินได้ไหม
แอดชัยไม่ธรรมดานะคะ
โอ้โห
ผสมน้ำไม่กินได้นะไม่ติดเหรอ
ไม่ติดครับคือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กรอกซองเอาน้ำเปล่า
ไม่ใช่แต่พี่รู้เจ้ากินอะไรไม่ติดคอ
<laughs>
กินอะไรฮะ
นกแก้ว นกแก้วนกขุนทอง
ฝนตกหนัก
นอน
โอ้
ไม่ไปไม่สามคนเรียกเรียกนกแก้วนกขุนทองใช่ไหม
โอ
น้ำท่วม้น้ำท่วม
นี่นะคะเพราะว่ารับมุกแอดชัยไม่ทันเลยนะคะ
น้ำท่วมเหรอ
พ่อเปาก็เลยบอกว่าฝนตกหนักนะคะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งว่านะต้นมะม่วงมันยังหักคอลงน้ำเลยน้ำท่วมมันเอ็นลงปากน้ำมันมุดน้ำเลย
ตอนเราเข้า ไอ้พี่ชัย ตอนเราเข้าไม่ได้
อ้าว ไม่เป็นไรแม่เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรเรามีคนถือครับ เรามีคนถือ
<laughs> โอ
ไม่ต้องซีเรียสผมดังกั้บช้อนต้องเป็นของพ่อนิ่มครับหน้าที่
โอ
ของพ่อบ้าน
้
นกแก้วนกขุนทองดีเลยกินข้าว
กับช้อน
เหมาะมากเลยเนาะ
พอดีเลยเนี่ยเวลาเราเดินทางไปไหนนี่แบบนี้เลย
ก็
ใช่
พอดีเหมาะเลยเนาะไปผสมให้หมดมาก นั่นดังอีกแล้วดังอีกแล้ว
ดูรถพี่ชาย
ไปดูสิไปดูสิ
ไปดูรถไอ้
แอดชัยเจออะไรแล้วตอนนี้โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้วนะคะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นนะคะกับแอดชัยเนาะ
ไปดูสิ
รถใครรถใคร โอ้แอดชัยถึงกับวิ่งเลยนะคะ FC ไปดูไปดูไปดู
เนี่ยมาคนดังเมื่อคืนก็ดังแบบนี้แหละจอดอยู่อย่างนี้ก็ดังสองครั้งปกติมันไม่ดัง แล้วก็
คันไหนคันไหน
วันนี้ก็มาดังอีก82นี่มันตรงกับเลขอะไรรู้ไหม วันเกิดพระเจ้าอยู่หัว
โอ
วันที่ 28นี้วันเกิดพระเจ้าอยู่หัว
้ โอ้
ครับ
7682
เมื่อคืนนี้รีสอร์ทตกใจครับเสียงดัง
โอ
ดังเสร็จตอนเกือบเที่ยงคืนประมาณเกือบตีหนึ่งดังอีก
้ 7682 นะคะ FC
แล้วก็มาดังตรงนี้อีกว่ามีใครมา เขย่าหรือมาจับตรงดึงประตูก็ไม่มี
โอ้นี่นะคะยายฮันนี่ถึงกับไปส่องนะคะ
โอ้ยหนอ
อาจจะให้โชคแอดชัย
7682นะคะ FC
โอ้สาธุครับไม่ดังตรงไหนผมไม่กลัวหรอกมันดังตรงตึกนี่สิ
7682นะคะ FC
ใช่ไหมก็เลย
ตรงตึกนี่ตกใจ
ทำอะไรมัน
ไม่ได้กดรีโมทไม่ทำอะไรก็คืออยู่กับแม่ออฟแหละแล้วก็ดังขึ้น
มันนางเอง
ใช่เมื่อคืนก็ดังแบบนี้
มันหยุดเองหรือเปล่า
ไม่ผมต้องมากดดับต้องมากดเปิดล็อกใหม่ ถ้ามีคนไปดึงมันจะต้องตั้งไว้
ถ้าแอดชัยไม่มากดดับก็ในเด็กกลัวตรงนี้
ดังตรงไหนไม่กลัวนะดังแถวนี้เราไม่ work เลย
ได้
อุ้ยไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวพ่อได้จัดการให้พอดีแหละเมื่อกี้เห็นกูปลุกกันอยู่ พอดี
นี่นะคะ
ไม่ออฟบอกโอเคเลยนะ
รถของแอดชัยนะคะ
ครับ
อยู่ๆก็ดังขึ้นนะคะ อยู่ๆก็ดังขึ้นนะคะเมื่อคืนก็ดังนะคะ เดี๋ยวต้องนะคะมีอะไรกับป้ายทะเบียนหรือเปล่าเนาะนี่นะคะ นะคะรถคันนี้นะคะ FC เข้ามานะคะนี่นะคะส่องดูได้นะคะเนาะ7682นะคะ FC นะคะงวดนี้เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็นะคะได้ เมื่อกี้นี้ก็ดูของแม่ออฟอยู่นะคะก็มีเสียงดังขึ้นก็แอดชัยก็วิ่งอีกนะคะ FC โอ้แล้วก็หยอกเซลกันนะคะเซลแอดชัยนะคะว่า นะคะมันอยู่ใกล้กับสถานที่นะคะก็เลยดังออกมาอีกนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ได้นะคะดีใจกับแม่ออฟนะคะที่ได้
เป็น
รับของนะคะฝากมาจากคุณอิสระนะ
หวานหวานหวานกรอบ โอ้ไม่ได้กินเลยเพราะไม่มีบุญได้กิน
ใช่ไหม
ไม่มีบุญได้กินคนที่ได้กินคือคนที่มีบุญ
พี่ไงได้กินแล้ว
โอ้ก็ถือว่ามีบุญไงแต่คนเนี้ยหมดสิทธิ์กินเพราะว่าไม่มีบุญไม่ได้กิน
หมดยัง
อุ้ยไม่เหลือผมเก็บเสร็จผมก็กลับบ้านแล้วฮะ
ฮะ
เก็บเสร็จผมกลับบ้านแล้ว
อ๋อพกบุญไปบ้านด้วย
อ๋ออย่างนี้นะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
สรุปแล้วยาอยู่ไหนยา
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้
ไม่อันนี้ไปหานาลีขยมเตียงพอเขาเอาให้แล้วไม่เอา
สวัสดีค่ะ
ยาอื่นผมก็มี
เดี๋ยวนาลีขยมเตียงหรือว่านาลีมันกายเตียง
ขยมเลยเนี่ย แต่แกไม่มีเตียงไงแกถึงไม่เอา
ไม่ตะเกียกตะกายจะขึ้นเตียง
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เนาะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แกไม่มีเตียงแกนอนพื้นแกขยมไม่ได้ ถ้ามีเตียงไงแกคงจะเอาอ่ะเมื่อกี้เนี่ย